อันนี้เรามาโซนเสื้อผ้า200 เยน60 บาทอะ เป็นไงบ้างฮะมาลองเช็คดูเป็นไงบ้างคุณภาพ
ไม่รู้ตัวนี้ใส่ได้ไหม
อ๋อใส่ได้อยู่แล้วเนี่ย ดูจากการทาบ
ไม่ เดี๋ยวดูก่อน มันต้องสวมไง มันจะคันเปล่าวะ
สวมไปเลยสวมไปเลย
มือสองอ่ะ โอ้โหคงไม่ได้อะมันติดนมอ่ะนม คงไม่ได้
ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอะคุณภาพตรงนี้ที่มัน200 เยนทั้งแถบอะทั้งแถบเลยนะ คนเขามาเลือกตรงนี้เยอะที่สุดเลยนะ
ไอ้ตรงนู้นก็200 เยน
เออ ตรงนั้นก็200 เยนนี่ไม่ดูอะ
ฝั่งนู้นก็มี ไปดูฝั่งนู้นกัน
เหมือนกับเสื้อผ้าที่แม่ดูตามตลาดนัดเลย
ไปดูฝั่งนู้นกันไปดูฝั่งนู้น
ตามไปดูฝั่งโน้น ดูสิ อันนี้เราก็มาแบบรีวิวเนาะ Book Off อยู่แถวคาวาซากิ
เฮ้ยตรงนี้สวยกว่าด้วยอ่ะ
ฮะ คาวาซากิไม่รู้เลยอะ
เฮ้ยชุดแสกไม่เจี๊ยบชุดแสก
เฮ้ย200 เยนเองเอาซื้อแสกอะ
เออชุดแสกอ่ะ200 เยน
เออ เฮ้ยสวยว่ะ
สายเดี่ยวสายเดี่ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ลายเนี่ยสวยว่ะ
ไหน
เนี่ยแต่ใส่ไม่ได้หรอกว่ะ เอ้ยแลหรูว่าผู้ดีอ่ะแต่ใส่ไม่ได้เราแม่งตัวเล็กดูละ
ไอ้นี่โอ้โหตัวนี้ก็โคตรหนาเลยอ่ะ
พอดีเรา 70 แล้วไง เออเรา70แล้ว
ผ้ากำมะหยี่อ่ะ อันนี้ก็แบบไม่ไหวครับ
อันนี้เขาเขียนจาก800 เยนแล้วเหลือ200 เยน
นี่ตัวเล็กอ่ะตัวเนี้ยโอเคป่ะ
โอเคโอเคอันนี้ใส่ได้อยู่ แล้วมือกูจะชี้ทำไมวะ กูชี้ไปในกล้อง
มือไม้ไปมือไม้ไป มือไม้ไป
โอเค